ต้องพูดยังไงแล้วเสกสิ่งที่คุณต้องการ หนึ่งสิ่งที่แน่นอนในการที่จะนะครับแสดงนะครับความรู้สึกแสดงความคิดทัศนคติความเชื่อหรือสภาวะที่เป็นอยู่ข้างในออกมานะครับอย่างภายนอกหนึ่งสิ่งก็คือวจีกรรมหรือคำพูดที่คุณพูดออกมานะครับคราวนี้ผมอธิบายหน่อยนะครับว่าสิ่งนี้มันมีมันเป็นอะไรที่มันมีอำนาจมันมีพลังมากสุดๆเลยมันมีอำนาจและอำนาจของมันนั้นช่างยิ่งใหญ่และน่ากลัวเหลือเกินนะครับน่ากลัวเหลือเกินคุณคิดว่าคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับวิธีที่จะทำร้ายให้ซึ่งกันและกันนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะคุณเอาเอาเอาตรงนี้ก่อนนะไม่มีอะไรนะจะทำร้ายนะซึ่งกันและกันนะเรื่องที่แบบว่าอยู่ดีๆจะไปตบตีกันนะอย่าเพิ่งพูดเอาแค่ทารุณกันสร้างความเจ็บปวดนะความรวดร้าวใจด้วยแค่คำพูดสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะครับเมื่อคุณอยู่ในครอบครัวในชั้นเรียนกลุ่มเพื่อนเพื่อนร่วมงานบริษัทตัวคุณกับคนต่างประเทศตัวคุณกับคนในโซเชียลมีเดียตัวคุณกับญาติพี่น้องทั้งหมดคุณจะเชื่อไหมว่าตลอดชีวิตตั้งแต่คุณเด็กจนกว่าคุณจะแก่สิ่งที่คุณจะทำร้ายและทำร้ายคุณได้มากที่สุดก็คือคำพูดเชิงลบเท่านั้น แทบจะไม่มีอะไรนะครับที่จะทำลายโลกเราใบนี้นะครับได้มากไปกว่าวจีกรรมอีกแล้วคุณทราบไหมว่านะรัสเซียจะพูดว่าอะไรนะยูเครนจะพูดว่าอะไร อเมริกาจะพูดว่าอะไรนะจีนจะพูดว่าอะไรลองคิดดูนะอิหร่านจะพูดว่าอะไรอิสราเอลจะพูดว่านี่นั่นคือระดับโลกเลยนะวจีกรรมแต่เรามองมาเล็กๆที่ตัวเรา ตัวเราเองผมกล้าพูดเลยว่าผมเนี่ยเคยทำร้ายจิตใจนะแน่นอนว่าถ้าเป็นคนแปลกหน้าผมคงจะไม่มีโอกาสที่ผมจะไปวุ่นวายนะผมที่จะไปต่อว่าไปตำหนินะไปน้อยใจหรือว่าไปพูดใส่ร้ายป้ายสีอะไรเป็นคนรู้จักทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ที่เราทำนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังที่สุดแล้วว่าคุณกำลังพูดอะไรออกไปและใครกำลังได้ยินถ้าหากว่าคุณได้ทำสิ่งนี้เป็น the best นะมันเป็นที่สุดคุณเชื่อไหมว่าขงเบ้งเนี่ยเคยพูดกับคนที่อยู่คนละก๊กเนี่ยแค่ใช้วาจาเสียดสีนะอีกคนหนึ่งนะครับอักเลือดนะแล้วตกม้าตายต่อหน้าขงเบ้งเลยคุณลองคิดดูไม่ได้เอามีดไปแทงนะครับแค่เอาวาจาของขงเบ้งไปเสียดสีเขาเนี่ยเขาพ่นออกมาเป็นเลือดนะครับแล้วตกมานะครับแล้วหัวใจวายตายอยู่ตรงนั้นเลยนะครับนี่ก็เป็นพลังอำนาจนะครับของวจีกรรมที่ขงเบ้งนี่สามารถที่จะฆ่าฆ่าศัตรูนะครับด้วยการพูดจาเหมือนหนามนะครับไปทิ่มแทงจิตใจของเขาจนเขาทนไม่ได้นับภาษาอะไรครับกับการที่ วาจานะครับที่ร่วงเกินกันด่าด้วยความโมโห ด้วยคำหยาบคายนะครับจนอีกฝั่งหนึ่งทนไม่ได้นะครับน้อยใจถึงขนาดฆ่าตัวตายกันมาแล้วความเชื่อของมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วมันคือความรู้สึกแน่ใจแล้วคุณจะใช้คำพูดที่คำพูดของคุณนั้นมันจะไปสื่อสารในความหมายที่สร้างความรู้สึกแน่ใจขึ้นมายิ่งคุณใช้คำพูดมันมีความหมายว่านี่เขากำลังเน้นไปที่ความรู้สึกแน่ใจคุณกำลังใช้คำพูดที่ดีที่สุดในการเสกความปรารถนาของคุณสมมติคุณกำลังคุณกำลังอยู่ในกระบวนการที่คุณกำลังจะเสกสิ่งนี้ประโยคนี้คุณพูดมาแต่มันมีวิธีพูดที่ดีกว่านั้นที่ดีกว่านั้นอีกหรืออย่างนี้นะครับเวลาที่เราใช้ภาษาแบบนี้นะครับแม้ว่ามันจะมีความเป็นบวกในตัวมันเองวันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมแต่คำถามก็คือว่าคำถามก็คือว่ามันสร้างความรู้สึกแน่ใจเยอะไหมมันสร้างความรู้สึกแน่ใจเยอะไหมสมมุติว่าคุณพูดว่า I am sure that today is a great day ฉันมั่นใจฉันรู้สึกแน่นอนฉันมั่นใจวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมเป็นวันที่เลิศเพราะฉะนั้นเมื่อคุณใช้ว่า I am sure มันหมายถึงความรู้สึกแน่ใจฉันรู้สึกแน่ใจหรือสมมุติว่าคุณพูดว่า I am certain that แล้วคุณก็ใส่ประโยคที่คุณเป็นเจ้าของมันซะเลยนะ I'm certain that นะฉันรู้สึกแน่นอนนะมั่นใจฉันรู้สึกแน่นอนว่าสมมุติว่าคุณคุณสุภาพบุรุษครับเอ่อชายคนหนึ่งนะครับเขากำลังนะครับหมายตาผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมไม่ว่ายังไงเมื่อเขาสื่อสารกับตัวเองเมื่อเขาสื่อสารกับตัวเองเขาควรจะพูดว่า I know that ฉันรู้ว่า I know that มันเป็นความรู้สึก inner feeling I know that she love me แต่ถ้าเกิดว่า I wonder ฉันสงสัยว่าเธอจะรักฉันไหมมันเป็นความรู้สึกที่ไม่แน่นอนเวลาที่คุณพูดถึงความรู้สึกที่ไม่แน่นอนมันจะไม่เสกคุณต้องรู้สึกแน่นอนรู้สึกว่ามันเป็นเช่นนั้นมีอีกคำนะครับประโยคนี้นะครับเต็มไปด้วยความรู้สึกเชิงบวกมากนะครับฉันคาดหวังว่าเธอรักฉันเมื่อคุณคาดหวังคุณกำลังใช้ในเซนส์ของ inner feeling เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณอยากจะขายดีคุณอยากจะสุขภาพแข็งแรงคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณอยากจะเจอเนื้อคู่คุณต้องใช้ภาษาแบบว่า I know that I am sure I am certain I expect มีอยู่สี่อย่างนี้ที่เป็น the best language เป็น ภาษาที่เป็นวจีกรรมที่มีอำนาจมากในการเนรมิตความปรารถนาให้เป็นจริงเพียงแต่คุณต้องใช้มันอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช้มันอย่างสม่ำเสมอใช้มันจนเป็นกิจวัตรฉันอยากจะรู้ว่าเธอจะชอบฉันไหมฉันอยากให้เธอชอบฉันเวลาคุณพูดคำว่าฉันอยากเนี่ยนะคุณสุภาพบุรุษครับผมอยากคำเนี่ยมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ไม่แน่ใจผมอยากให้เธอชอบผมจังเลยแม้แม้เป็นประโยคที่ไม่ได้ติดลบแต่คำนี้แฝงนัยยะของความรู้สึกที่ยังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจทำยังไงคุณถึงจะสามารถใช้ชีวิตทุกวันด้วยความรู้สึกความรู้สึกมั่นใจจากข้างในกับทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเรียนรู้อย่างนั้นได้อย่างไรคุณจะมีสติที่จะเตือนตัวเองว่าเดี๋ยวก่อนขอเลือกคำศัพท์แป๊บเดี๋ยวก่อนเออวจีกรรมอย่างนี้ต้องไม่พูดเดี๋ยวขอเลือกเป็นพูดวจีกรรมแบบนี้ดีกว่าฉันจะได้ฝึกฝึกตัวเองไปตลอดทางคุณพอจะเข้าใจที่ผมพูดไหมว่ามันหมายถึง being มันหมายถึงการเป็นของคุณว่าคุณจะเป็นคนชนิดมีคุณสมบัติแบบนั้นการพูดนั้นจะต้องพูดออกมาแบบคนที่มีปัญญาจริงๆคือรอบคอบไตร่ตรองและมีพลังมากคุณจะแทบไม่ยอมให้คำแย่ๆรั่วออกมาจากจิตใจข้างในง่ายๆหรือถ้าคุณพูดมาคุณก็จะพูดทันทีเลยว่า cancel ยกเลิกไม่เอาเดี๋ยวขอพูดใหม่